สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลทุกคนค่ะ กลับมาพบกับเราซือปิ๋มอีกครั้งนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเจอกับเราซือปิ๋มไปแล้วหนึ่งครั้งกับเพลงหนีห่าวใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เราซือมีอีกหนึ่งเพลงมาฝากทุกคนค่ะ แต่ก่อนอื่น เรามาทบทวนเพลงหนีห่าวเป็นการทักทายสำหรับสัปดาห์นี้กันนะคะ ให้ทุกคนร้องเพลงหนีห่าวไปพร้อมๆกับเหล่าซือปิ๋มนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
จบไปแล้วค่ะสำหรับเพลงหนีห่าวนะคะ ไหนเมื่อกี้มีใครร้องตามได้ทุกท่อนบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ ส่วนสำหรับเด็กๆคนไหนที่ยังร้องตามไม่ทัน ไม่เป็นไรนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆฝึกร้องไปนะคะ เราซื่ออยากจะให้ทุกคนทบทวนความรู้เพลงหนีห่าวไปพร้อมๆกัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปใหม่นะคะ ไหนเด็กๆคนไหนตอบเราซื้อได้บ้างคะ ว่าคำว่าหนีห่าวที่เราซื้อทำเป็นรูปหัวใจอยู่ตอนนี้ แปลว่าอะไรคะ เป็นการทักทายนั่นเองใช่ไหมคะ คำว่าหนีห่าวแปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ ไหนมีใครจำได้บ้างคะว่าการทำท่าไหว้ของประเทศจีนทำอย่างไร ถ้าจำได้ลองทำดูเลยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ใช้กำปั้นซ้ายกำไว้นะคะ ส่วนมือขวาวางทับบนกำปั้นซ้าย ก็จะได้ท่าไหว้ของของประเทศจีนแล้วค่ะ อ่า มาดูคำต่อไปกันค่ะ รูปหัวใจอีกหนึ่งรูปคือคำว่าหนีห่าวมา คำนี้เป็นการถาม และเป็นการทักทายได้เช่นกัน แปลว่าสบายดีไหมนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วคำว่าเจ้าช่างห่าวกับคำว่าหวานช่างห่าว คำไหนแปลว่าสวัสดีตอนเช้า คำไหนแปลว่าสวัสดีตอนเย็นคะเด็กๆ เราซื้อให้เวลา สิบ วินาที ลองทบทวนดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลาค่ะ มาเฉลยพร้อมกันค่ะ คำว่า จ่าวช่างห่าว แปลว่า สวัสดีตอนเช้า คำว่า หวานช่างห่าว แปลว่า สวัสดีตอนเย็นนั่นเองค่ะ ดูแล้วเด็กๆน่าจะพร้อมที่จะไปเรียนรู้เพลงใหม่ๆกันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้มาดูกันค่ะว่าจะเป็นเพลงอะไรนะคะ เราซึ่งมีพี่กระต่ายและพี่หมีค่ะกำลังโบกมือทำสัญลักษณ์หนึ่งอยู่ ซึ่งให้เด็กๆลองทายสิคะว่าเป็นสัญลักษณ์ของการทำท่าทางที่หมายความว่าอะไรคะ มีใครพอจะเดาได้บ้างเอ่ย นี่นะคะ การโบกมือแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการกล่าวลาหรือภาษาอังกฤษเราพูดว่า bye bye นั่นเองใช่ไหมคะ ส่วนในภาษาจีนค่ะ มีคำพูดไว้กล่าวลาเหมือนกันค่ะ พูดได้ง่ายๆเลย มีแค่สองพยางค์เท่านั้น คือคำว่า จ้ายเจี้ยน จ้ายเจี้ยน เด็กๆลองออกเสียงตามนะคะ หนึ่ง สอง สาม จ้ายเจี้ยน ถูกต้องแล้วค่ะ คำว่าจ้ายเจี้ยนนี้นะคะ แปลว่า ลาก่อน หรือ bye bye นั่นเองค่ะ เอาไว้ใช้สำหรับกล่าวลานะคะ แต่วันนี้เราจะมีอีกหนึ่งคำค่ะเด็กๆ คำนี้ อ่านว่า หมิงเทียนเจี้ยน หมิงเทียนเจี้ยน แปลว่า เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ โดย หมิงเทียน แปลว่า พรุ่งนี้ เจี้ยน มาจากคำว่า จ้ายเจี้ยน ที่แปลว่า ลาก่อนนั่นเองค่ะ รวมกันเป็นคำว่า หมิงเทียนเจี้ยน คือ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สองคำนี้สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะไปอยู่ในเพลงจ้ายเจี้ยนเช่นกันค่ะ อ่ะ ให้ทุกคนลองฝึกออกเสียงอีกหนึ่งครั้งนะคะ คำว่าลาก่อน ภาษาจีนพูดว่า จ้ายเจี้ยน คำว่าเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ภาษาจีนพูดว่า หมิงเทียนเจี้ยน อย่าลืมทำสัญลักษณ์ bye bye ไปพร้อมๆกับตอนที่พูดด้วยนะคะ และเกร็ดความรู้อีกหนึ่งอย่างค่ะ การพูดกล่าวลา จะสามารถพูดได้ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงคำพูดเหมือนตอนสวัสดีนะคะ สามารถเอาไปใช้พูดได้ทั้งช่วงเวลาตอนเช้าและตอนเย็นได้เลยค่ะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราไปลองดูว่าเพลงจ้ายเจี้ยนจะร้องยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเพลงไจ้เจี้ยนที่เหลาซือปิ่มเอามาฝากนะคะ และแน่นอนค่ะจะต้องใช้คำศัพท์คำว่าไจ้เจี้ยนที่แปลว่าลาก่อน และคำว่าหมิงเทียนเจี้ยนที่แปลว่าเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนี่ยประกอบอยู่ในเพลงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองให้เด็กๆลองฟังดูสักหนึ่งรอบนะคะ ไปลองฟังกันค่ะ
再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见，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 明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราซือจะให้เด็กๆลองฝึกอ่านเนื้อเพลงไปพร้อมๆกับเราซือปิ๋มก่อนนะคะ บรรทัดแรกค่ะ จ้ายเจี้ยน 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 หมิงเทียนเจี้ยน หมิงเทียนเจี้ยน จ้ายเจี้ยน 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 หมิงเทียน จ้ายเจี้ยน ร้องแบบนี้ทั้งหมดสามครั้งนะคะ ก็จะจบเพลงพอดีค่ะ คราวนี้ให้เด็กๆร้องไปพร้อมกับเพลงที่เราซื้อเปิดนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见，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 明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงไจ้เจี้ยน เด็กๆน่าจะร้องกันได้ใช่ไหมคะ ถ้ายังร้องไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกร้องไปค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้หมดเวลาสำหรับวิชาภาษาจีนแล้ว เราซือปิ๋มคงต้องขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า เราซือจะมาพร้อมกับเพลงอะไรนั้น เดี๋ยวไว้ลุ้นกันในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไจ้เจี้ยนค่ะ
再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。